ด่วนล่าสุดนะครับมาติดตามสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 10 มีนาคม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมซึ่งวันนี้วันที่ 1 มีนาคมขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้วันที่ 1 มีนาคม เราก็จะพบว่าพื้นที่ประเทศไทยท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อเราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับในแผนที่อากาศตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึง 5 มีนาคม ก็จะพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุม ซึ่งเขาจะปั่นความร้อนให้กับประเทศไทย ประกอบกับเส้น 1020 เส้น 1014 เส้น 1015 ขยับขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้พูดง่ายๆนะครับมวลอากาศเย็นออกไปความร้อนเข้ามาดังนั้นไทยเราหลังจากนี้อากาศก็จะร้อนอบอ้าวเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันนะครับก็จะอยู่ประมาณ 33-38 องศาเซลเซียสและทุกคนดูนะครับจากแอนิเมชันของลมมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ตวัดเป็นลมใต้ปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้พื้นที่ภาคตะวันออกพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและอีสานตอนล่าง ซึ่งเมื่อเรามาเปิดจากโมเดลฝนก็จะพบว่าลมดังกล่าวเขานำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและอีสานตอนล่างดังนั้นนะครับ1 มีนาคมในช่วงบ่ายก็มีโอกาสมีฝนตกเล็กน้อยในพื้นที่ภาคตะวันออกพื้นที่ภาคกลางตอนล่างอีสานล่างและพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับซึ่งฝนที่มันตกในวันที่ 1 มีนาคมก็จะมีบ้างในจังหวัดนครราชสีมาปราจีนบุรีนครนายกนางรองบุรีรัมย์สุรินทร์สระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดรวมถึงฝนมีโอกาสตกในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล สำหรับพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศในจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากลานสักอุทัยธานีกาญจนบุรี ส่วนวันที่ 2 มีนาคมนะครับฝนมันก็มีบ้างเล็กน้อยในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสำหรับในวันที่ 3 มีนาคมทั่วไทยแทบจะไม่มีฝน 4 มีนาคมฝนส่วนใหญ่ทั่วไทยเกิดน้อยมากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามายึดพื้นที่ทั้งหมดดังนั้นอากาศก็จะร้อนในตอนกลางวัน ส่วนในวันที่ 5 มีนาคม หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนก็ยังคงปกคลุมไทยอยู่เราดูนะครับตัว L ที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสำหรับภาคใต้ในวันที่ 5 มีนาคมก็จะมีลมตะวันตกนะครับเข้ามาปกคลุมและลมตะวันตกก็มีการตวัดนะครับเป็นลมใต้แล้วพัดปกคลุมในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางและอีสานล่างในวันที่ 5 มีนาคมดังนั้นอากาศนะครับก็จะร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่ ส่วนในวันที่ 6 มีนาคมก็เริ่มมีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคใต้เนื่องจากลมตะวันตกปกคลุมรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกด้วย สำหรับมวลอากาศเย็นเขาจะเริ่มลงมาเหมือนกันในวันที่ 6 มีนาคมดูจากเส้นความกดอากาศนะครับเส้น 1014 เส้น 1018 เส้น 1020 ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้บริเวณเกาะไหหลำหมายความว่ามวลอากาศเย็นเขาลงมาเขามาปะทะกับความร้อนที่มีอยู่ในไทยเรามันก็จะเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นเพราะว่ามวลอากาศมันต่างกันระหว่างความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงต่างกันค่อนข้างมากดังนั้นต้องระวังนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมจนถึง 8 มีนาคมและต้องระวังเรื่องลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับมันก็จะมาพร้อมกับฝนนั่นเองครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ต้องติดตามนะครับเพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 จนถึง 8 มีนาคมมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างเขาก่อตัวเพราะว่ามีมวลอากาศเย็นลงมาดังนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 และวันที่ 8 มีนาคมพื้นที่ภาคใต้ต้องติดตามเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ว่าเขาจะพัฒนาตัวหรือไม่แล้วเขาเคลื่อนตัวอย่างไรเราจะมาอัปเดตแน่นอนนะครับทุกคนกดติดตามเอาไว้ ซึ่งเรามาดูจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักในช่วงตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 10 มีนาคมนะครับ โดยพื้นที่ภาคอีสานส่วนใหญ่ฝนมันจะตกหนักในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษศิลาลาดยโสธรอำนาจเจริญ กุขันกันทรลักษ์สุรินทร์บุรีรัมย์นางรองพยัคฆภูมิพิสัย นครราชสีมา ชลบุรี จันทบุรีตราดระยองปราจีนบุรีฉะเชิงเทรากรุงเทพและปริมณฑล พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสวนผึ้งไทรโยคห้วยกระเจาหันคาบ้านไร่อุทัยธานีวงเวียนสระแก้ว สำหรับภาคใต้มีฝนตกได้ทุกจังหวัดนะครับ ส่วนภาคเหนือก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เชียงดาว พานพะเยา งาว 2 ลำปางนะครับซึ่งข้อมูลนะครับผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบทุกๆวันโปรดกดไลค์และกดติดตามเอาไว้นะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของลมระดับบนกันต่อนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึง 10 มีนาคม ซึ่งดูจากแอนิเมชันของลมก็มีการพัดสอบของลมนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกพื้นที่ภาคกลางตอนล่างซึ่งเมื่อลมบนพัดสอบก็มีโอกาสนะครับที่จะมีฝนตกบ้างในพื้นที่ภาคตะวันออกกับภาคกลางตอนล่างแต่ลมบนที่เขาพัดสอบเขาพัดสอบด้วยกำลังอ่อนดังนั้นฝนมันจะยกตัวไม่แรงมากนะครับ สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนและพื้นที่ภาคอีสานก็มีลมฝ่ายตะวันตกนะครับปกคลุมซึ่งนำความเย็นเข้ามาทำให้ตอนเช้านะครับมีอากาศเย็นโดยทั่วไปแต่ตอนกลางวันไม่ต้องพูดถึงอากาศร้อนหลายพื้นที่นะครับ เรามาดูในช่วงวันที่ 2 มีนาคมจนถึง 4 มีนาคม ก็จะพบว่าลมฝ่ายตะวันตกนะครับเขาก็จะนำความเย็นเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องดังนั้นตอนเช้านะครับก็จะมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 18-24 องศาเซลเซียสเรามาดูตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมจนถึง 7 มีนาคม ก็จะพบว่าลมฝ่ายตะวันตกนะครับเขาก็ยังมีการพัดปกคลุมแล้วนำความเย็นจากหิมาลัยเข้ามาปกคลุมเป็นระยะแต่ในวันที่ 7 มีนาคมนั้นเขามีการตวัดพัดยกในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและอีสานตอนล่างดังนั้นเราต้องติดตามนะครับว่าลมบนเขาช่วยในการยกตัวของฝนลมล่างก็เริ่มมีกำลังแรงเพราะในช่วงวันที่ 5 มีนาคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นเขาลงมาลมตะวันออกก็จะมีกำลังแรงตามไปด้วย แล้วลมตะวันออกเขาจะตวัดเป็นลมใต้นำความชื้นเข้าปกคลุมไทยเราดังนั้นความชื้นมี ลมล่างสนับสนุนลมบนสนับสนุนเราต้องติดตามเรื่องของฝนนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ไม่ต้องเป็นห่วงเมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมาฝนมาแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ